สวัสดีครับ สวัสดีนะครับมื้อนี้ก็ลมดีๆครับ ออกมาแล่นวาวยามแลงคือเก่า แต่ว่ามื้อนี้มีสองดวงนะครับ ดวงหนึ่งเป็น วาวก้านล้านครับ ดวงใหญ่นี่เป็นวาวไม้ไผ่นะครับที่เคยเรียนไปคลิปก่อนๆวาวก้านล้านนี่ก็ ประมาณ 3-4 ปีแล้วครับของน้องนะครับเรียนมาว่าห่างจากเทือ เป็นไม้ก้านล้านนะครับ มันเรา เหนียวดีครับ สปริงโตไม่ดีแล้วก็ ปีกบ่งอนะครับเวลาถึงลมมันก็ดีดขึ้นด้วยก็ของก้านล้านอันนี้เป็น คุณสมบัติของก้านล้านครับ อันนี้เป็นไม้ไผ่ของปีนี้ ลมคือแห้งแต่ลมแห้งครับตอนนี้ ลมมาแต่เสบุ เป็นไม้ไผ่นะครับ เปิดช่อง ลงสีดำเพื่อกันหมอดกันในบุ มันก็ติดไฟครับแต่ว่าไฟขาดออกหมดแล้วสนูใบพลาสติกหัวหวายครับสองอันเลย ไม่ติดหัวหวายนะครับนี่งานของเราก็ประมาณนี้ครับสองดวง ลมกำลังมาแห้งครับยามแลง ที่วาวเต็มแล้วครับอันนั้นก็วาวทางบุญก็วาว อ้อมบ้านแล้วครับอันนี้ก็สิมาเรียนเหรียญยามแลงนะครับเบิ้งลมสิไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวสิเรียนดวงหน่อยๆให้เบิ้งก่อนนะครับก้านล้าน ติดตามกันเลยครับ ก้านล้านครับ ยันคนเห็นน้ำด้วย แต่ที่ดวงไม่เยอะหรอก130 140เส้นเดียวความเบิ่งเนี่ย แต่ว่าดวงไม่เยอะไปไหนอยู่ เอาขาหน่อยอาจจะร้อยเส้นละมั้ง บ่เป็นไรอ้าย โอเคนะครับ ขึ้นไปแล้ว ก้านลานน้อย กับบ่น้อยครับ 160 เซน ครับผมกำลังปล่อยเสือกไปหาลม ลมกระโชกนะครับ ยังบ่นิ่ง ตัวไปทั้งหมดเนี่ย นะครับกำลังปล่อยเสือกนะครับ เสือกค่อนข้างจะเส้นใหญ่จักหน่อยหนึ่งครับ 2.5 มิล ผสมกับ3ขอบละ ติดลมนะครับกำลังปล่อยเสือก ลมแฮงครับมื้อนี้ ขึ้นไปหาลมแล้วครับ ก้านลานน้อย 160 เซน นะครับบรรยากาศก็อยู่หลังบ้านคือเก่าครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยๆแล้วครับนี่ ปล่อยเสือกเต็มที่ครับ คนแล่นว่าวอ้อมบ้านเต็มนะครับลมก็แฮง นี่นะครับผมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอาดวงนี้จะผูกไว้ก่อนครับยังค่อยสิเรียนอีกดวงหนึ่ง ไปไปสักไปเนี่ยได้บ่คันกอดิ <laughs> นะครับเน้นปล่อยอย่างเดียวขอแค่บ่ลงไกลส่ำนี้ก็ไป นะครับผมขึ้นแล้วสมบูรณ์แล้วครับ ลมดีครับมื้อนี้ สังเกตจากกอไผ่นะครับ ลม10บวกพุ่นละ นี่ครับผมผูกไปก่อนเรียนอีกดวงหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว แต่ว่าลมเริ่มขึ้นสูงแล้วครับตอนนี้ กำลังขยับหาลมอยู่ เออ นั่นๆๆ ตัวค่อยๆ ปล่อยไป อีกดวงหนึ่งอยู่พุ้นแล้วครับ ไกลแล้ว ตรงนี้ลมยังไม่ดีครับ เอา มาแล้ว ไฟออกข้างเดียว ไฟเริ่มห่างไปเรื่อยๆ นะครับ
เรียบร้อย
ออกมา ออกแล้ว ถอย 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 ของกัน ของกัน ถอย ถอยอีกไอ้ เดี๋ยว ตัวต้องถอยไปก่อน เอา ต้องถอยไป โอ้ ของกัน ของกัน <laughs> โอ้ แล่นยากแต่แล่นไกลกันนี่ไหม
มีไฟป่ะเนี่ย
เอามือจับเบิ้ง โนมี นะครับ กำลังปล่อยเชือกอยู่ ของกันแน่มั้งคัน เสียดายหลอดไฟมั้งครับ มันห่างแล้วมันออกน้อยๆ มันออกจากขาข้างเดียว คลิปก่อนๆ นี่ก็ได้เห็นเนาะครับ ไฟเต็มอยู่ ถอยอีกไอ้ ถอยอีก ถอยอีก มันจะของกันแล้ว แล่นไกลกันนะครับ นี่ครับ ว่าวขึ้นมาหากัน ไฟก็ออกขาเดียว นี่ครับผม ว่าวอยู่ไกลๆ กันจังหวะนี้ ลมมันยังบ่เสมอนะครับผม กำลังปล่อยเชือกไปก่อน เชือกของกันดีไอ้ นะครับ คนปล่อยเชือก เชือกของกันอยู่ น้อยซอยมาเนี่ย ซอยมาเนี่ยเนาะ <laughs> ว่าวกับของกัน เชือกกับของกันนะเหนียว <laughs> นี่นะครับผม ความสนุกของเด็กอีสานเนาะ เรื่องของกันแน่ทั้งนั้นเนี่ย ยามค่ำกันแล่นว่าวครับ บรรยากาศ โอ้ สวยงามมากเลยครับ บรรยากาศอยู่ทุ่งนา บรรยากาศตะวันตกดิน ตะวันตกดิน ไปแล้วครับว่าว เริ่มมีติดลมแล้ว ติดลมหรือขึ้นมาขังนี่ เอว นี่นะครับว่าติดลมมาเอียงฝั่งนี้ติดเอียงเลย เอาละครับผมคลิปนี้ก็ สิขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ วาวก็มันสิของกันครับต้องไปเคลียร์วาวก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ